สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะนี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้เป็น ID line นะคะ มีทั้งหมด4ไลน์ให้เลือกนะ ใครนะคะไม่สะดวกทางไลน์ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามดูรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ นี่นะก็จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ แบบแรกนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นแบบสลามนะคะ ก็สลามอันนี้กระปุกละ 15 บาทเท่ากันทุกแบบเลยนะคะ นี่นะ 15 บาททุกแบบค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ กระปุกแบบแรกนะนี้นะคะ จะเป็นสีมุกกากเพชรนะคะ สีสวยมาก นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นสีมุกมุกแล้วก็จะมีกากเพชรให้นะคะ อันนี้สีแรกจะเป็นสีนี้นะคะ สนใจสีไหนแคปภาพนะ เป็นสีม่วงอ่อนนะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นสีชมพูนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสีเหมือนแบบโคลาโค้กนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแบบเขียวน้ำเงิน อันนี้เหมือน two-tone นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นเขียวน้ำเงินเหมือนกัน จะมีสีทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ กระปุกละ 15 บาทนะ เป็นสีมุกนะคะ อันนี้เป็นสลามสีมุกกากเพชรค่ะแบบแรก แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสลามสีใสกากเพชรนะคะ อันนี้คือให้กากเพชรเยอะมากนะคะ นี่นะ กากเพชรแน่นมากนะคะ แล้วก็สีจะเป็นแบบสีใสนะคะ ตัวนี้นะมีสีแดงนะคะ สนใจสีไหนแคปภาพได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองอันนี้นะคะ สีชมพู สีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นสีใสกากเพชรสวยมาก อันนี้ให้กากเพชรเยอะมากนะคะ กระปุกละ 15 บาทนะ อันนี้จะเป็นสลามสีใสไอติมนะคะ ก็จะเป็นตัวไอติมการ์ตูนอยู่ด้านในนะคะ อันนี้การ์ตูนก็จะมีหลายลายด้วยนะคะ นี่จะเป็นสีใสแบบนี้เลย สีใสมากนะคะ นี่ อันนี้นะมีสีนี้นะคะ สีแรกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สีแดงนะคะอันนี้โคนไอติมแทบไม่ซ้ำกันเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นสีใสนะคะ ตัวไอติมข้างในนะคะ จะเป็นลายตามสีนะคะ สีใสก็จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ส่วนสีแดงก็จะเป็นนี่นะคะ ลายตามนี้เลยคิตตี้นะคะนี่เป็นหน้าแบลๆแล้วก็จะมีเป็นหมีบาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีใสนะ อันนี้สำหรับใครที่ชอบสีใสนะคะ สวยนะ แล้วก็จะมีไอติมให้ด้วย อันนี้ก็ราคากระปุกละ 15 บาทนะคะ แบบสุดท้ายนะคะ อันนี้นะจะเป็นสีใสผสมมุกกากเพชรนะคะ ก็อันนี้นะตัวนี้จะเป็นสีใสเลยนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นสลามนะคะกากเพชรปนอยู่แบบนี้นะคะ สวยมากเลยอันนี้นี่นะคะ ก็จะเป็นสายมุกนะคะ อันนี้สนใจสลามแบบไหนแคปภาพไปนะคะ นี่ตัวนี้จะมีหลายสีให้เลือกนะคะ สีแรกจะเป็นสีนี้สีเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสีทองนะคะ กับสีใสคู่กันแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีชมพูใสนะคะ อันนี้เป็นสีขาวกับสีม่วงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสลามผสมเนาะ แล้วก็จะมีเป็นสีน้ำเงินกับสีใสนะคะ อันนี้ก็เป็นสีใสกับสีชมพูนะคะ มีสีตามนี้เลยนะ สนใจสีไหนแบบไหนแคปภาพได้เลยนะคะ สลามกระปุกละ 15 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชชี่นะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 5 บาท อย่างแรกนะคะเป็น mini bun อีโมจินะคะ ตัวนี้ก็จะมีหลายหน้ามากๆนะคะ จะเป็นพวกหน้าอีโมจิไซส์มินินะคะ ราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ อันนี้ก็จะนิ่ม slow ค่ะ 5 บาทนะคะ แบบแรกเป็น mini bun อีโมจินะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นพุดดิ้งนะคะ ก็ตัวนี้จะมีหลายสีนะคะ ตรงครีมด้านบนก็จะเป็นสีมินินะคะ จะมีชมพูเข้มชมพูอ่อนเขียวเหลือง แล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นสีประมาณนี้เลย อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์จะแบบใหญ่กว่ามินิเล็กน้อย แต่ว่าขายในราคามินิ 5 บาทเท่านั้น เนื้อดีนุ่ม slow ด้วย 5 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะจะเป็น choc ball mini นะคะ ก็อันนี้จะมีสีตามนี้เลยนะคะ จะมีซอสราดนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งโรยด้านบนด้วย น่ารักมากนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่ม slow ด้วยนะ ราคาชิ้นละ 5 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะตรงถุงนี้นะจะเป็นแบบคล้าแบบนะคะ ก็ส่วนใหญ่แต่ละแบบนะคะ จะมีมาไม่กี่ชิ้นนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้แบบคละนะ ก็ให้สั่งว่าเอาสกุชชี่ 5 บาทกี่ชิ้นมาเลยก็ได้นะคะ ก็จะคละจากถุงนี้ไปให้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้แบบไหนนะคะ ก็สามารถระบุมาได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบขาๆกันนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ จะให้ร้านคละให้หรือว่าจะเลือกแบบที่อยากได้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปังปอนนะคะ มีโดนัทคิตตี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดบันแพนด้านะคะ แล้วก็มีอุ้งเท้าแมวนะคะ แบบนี้ มีแพนเค้กนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆว่ามีแบบไหนบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้หัวสนุปปี้นะคะ ปังหัวใจนะคะ ปังแผ่นนะคะ ราดซอสแบบนี้ แตงโมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปังหัวใจเหมือนกัน มีหลายสีเลย แล้วก็จะมี mini bun นะคะ อันนี้ก็จะเป็น mini bun แบบหน้ามันโถ อุ้งเท้าแมว นี่นะคะ แล้วมี bun เมลอนด้วย แบบคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ 5 บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะ อันนี้มาใหม่นะคะ จะเป็นแบบกระต่ายตัวกลมสีเหลืองนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยมาใหม่นะคะ สีก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเนื้อดีนุ่ม slow ด้วยลายนี้น่ารักมากนะคะ มีหูกระต่ายอยู่ด้วยแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะ นิ่ม slow มาก แล้วก็ลายน่ารักด้วยนะคะ มาใหม่ 10 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะจะมีเป็นผลสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะมี2สีนะคะ จะมีเป็นสีแดงนะคะกับสีชมพูค่ะ แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นผิวมันๆนะคะ ไซส์กลางนะคะ ไซส์ medium นะ แล้วเนื้อก็จะเป็นแบบเนื้อ soft slow อันนี้ก็เป็นลายมาใหม่เหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ก็ล็อตนี้นะคะ มีมาถึง2สีด้วยกันเลยนะคะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะกับสีเหลืองนะ แล้วก็บางชิ้นจะมีเป็นดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถระบุได้นะ มีหลายหน้าตานะคะ มีทั้งหน้าแบบแบวๆแล้วก็มีทั้งหน้าอีโมจินะคะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์เกือบจัมโบ้เลยนะ แต่ว่าขายในราคา 10 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นสีมุกด้วย เป็นผิวมุก นิ่ม slow ค่ะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ นุ่ม slow ค่ะ 10 บาท Headband แพนด้านะคะ จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีเป็นสีฟ้านะคะ สีดำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีม่วงนะ นี่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้แบบนี้เลย นุ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะจะเป็นโดเรมอนนะคะ โดเรมอนจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ สนใจสีไหนแคปภาพได้เลยนะ มีสีฟ้านะคะ มีสีแดง แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบสีเหลืองนะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์จัมโบ้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ โดเรมอนราคาชิ้นละ 10 บาทนะ อันนี้ก็สามารถตั้งได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวโดเรมอนนั่งอยู่นะคะ สามารถตั้งโต๊ะได้นะคะ ราคา 10 บาทนะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นแบบ jumbo bun นะคะ อันนี้จะมีหลายแบบเลยนะคะ จะมีเป็นแบบหน้าอีโมจินะคะ ก็จะเป็นสีต่างๆประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น jumbo bun ขาวนะคะ อันนี้สนใจ bun หน้าอะไรสีอะไรก็สามารถระบุมาได้นะคะ หรือว่าจะให้คละไปก็ได้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 10 บาทนะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้นะคะ แล้วเนื้อดีมากๆนะนี่นะคะ เนื้อนุ่ม slow ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ นี่นะคะจัมโบ้บันอีโมจิ10 บาท อันนี้นะคะจะเป็นหัวโดเรมอนนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินม่วงแล้วก็เป็นผิวมุกด้วยนะคะ 10 บาทนะคะสโลนะ แล้วก็จะมีเป็นแมวนะคะ เป็นแมวสีฟ้านะคะ แบบบอลแมวนะนี่ก็เป็นบอลแมวตัวกลมๆนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นลายแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นผิวมุกเหมือนกันนะคะ สีฟ้าอ่อนด้วยนะ สีสวยมากๆ แล้วก็ลายน่ารักด้วย ราคา 10 บาทเหมือนกันค่ะ อะโวคาโด 10 บาทนะคะ กล้วยจัมโบ้ราคา 10 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นขนมปังแบบต่างๆนะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นลายแบบพุดดิ้งนะคะ แบบต่อมานะคะก็จะเป็นขนมปังแบบนี้นะคะ เป็นขนมปังอบค่ะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะ ตุ๊กตาหัวใจนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ เต่าจัมโบ้นะคะ อันนี้ก็จะมีหลายสีนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สนใจสีไหนระบุมาได้เลยนะ นี่นะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ค่ะ นุ่ม slow นะคะ อันนี้คุ้มราคามากราคา 10 บาท แล้วก็ตรงหน้าเต่าจะเป็นซอสราดแบบนี้ด้วยนะคะ 10 บาทนะ ปังปอนนะคะ จะเป็นหน้าแบ๊วแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างอันนี้นะคะ จะเป็นโลซานิโอนะคะ อันนี้จะมีหลายหน้าหลายสีมากนะคะ จะเป็นแบบหน้าซานิโอประมาณนี้นะคะ มีหน้าคาบิ หน้าโทรี แล้วก็มีหน้าไมเมโลดี้นะคะ สีก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ นี่ สนใจสีไหนระบุมาได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ ไซส์จัมโบ้นะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะ นุ่ม slow นะ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ เป็นโลซานิโอค่ะ ชิ้นก็จะเป็นประมาณมือใหญ่กว่ามือนะคะ 10 บาทนะ ต่อมานะคะ อันนี้ 10 บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นกระต่ายใส่มงกุฎนะคะ จะมี2สีให้เลือกนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นราคา 10 บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบคละเหมือนกันนะคะ อันนี้สำหรับใครที่อยากได้แบบคละอันนี้นะคะ ก็สามารถระบุไว้ได้ว่าคละแบบมาให้นะคะ หรือว่าจะสนใจแบบไหนก็สามารถแคปภาพได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะคะ มีเป็นสับปะรดนะคะ มีเป็นไอติมแคปภาพได้เลยนะ มีข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไข่แบบนี้ มีลูกท้อนะคะ ขวดนมนะคะ ขวดนมมีแบบนี้ มีเป็นสตรอเบอรี่ dip นะคะ จิ๋ว ปีกไก่ทอดนะคะ นี่เป็นเหมือนมันโถนะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นข้าวโพดเหมือนกัน มีมาการองจัมโบ้นะคะ เต่าจัมโบ้สีขาวนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นลูกพีชด้วยนะคะ นี่นุ่ม slow นะ อันนี้ก็ราคา 10 บาทนะคะ ก็มีเป็นแก้วแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นแก้วกาแฟค่ะ สนใจแบบไหนแคปภาพมาได้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 10 บาทนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตรงนี้นะ จะเป็นราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ ก็อันนี้ในคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่ราคา 20 บาทขึ้นไปมีแพ็กเกจทุกชิ้นเลยนะคะ แบบแรกนะคะจะมีเป็นเค้กปอนมินินะคะ ก็ตัวนี้ไม่ได้มานานมากนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจแล้วก็จะมี ball chain แบบนี้เลย มี2สีนะคะ จะเป็นสีเหลือง ส่วนนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นเค้กปอนหน้าสตรอเบอรี่มินิแบบนี้ เนื้อจะเป็นแบบ soft แล้วก็ slow นะคะ ราคา 20 บาทเท่านั้นนะ มีแพ็กเกจ ball chain ด้วยนะคะ 20 บาทค่ะ Fun Galaxy นะคะ อย่างต่อมานี้เป็นมังคุดนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจของมังคุดแบบนี้ แล้วก็จะมี ball chain ให้นะคะ นี่ ตัวอย่างด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนมังคุดจริงมากนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วย ราคา 20 บาทเท่านั้นนะ นุ่ม slow นะคะ อันนี้จะเป็นแบบฮอทดอกนะคะ ก็ฮอทดอกอันนี้จะมีเป็นสีแดงนะคะ กับสีส้มนะ ก็จะเป็นฮอทดอกแบบนี้เลยนะคะ มีซอสราด แล้วก็จะมีแพ็กเกจประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ slow นะคะ slow มาก ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ จะเป็นแบบโดนกัด แล้วก็จะมีไส้แบบนี้ค่ะ 20 บาทนะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ มีแพ็กเกจทุกชิ้นเลยนะ 25 บาท มีแพ็กเกจทุกชิ้นนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวสกุชชี่เป็นแบบนี้นะ มี ball chain ให้ด้วยนะคะ ก็มีหัวใจด้านล่างด้วยนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ อันนี้ราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ ตุ๊กตาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ 25 บาท อันนี้จะเป็นแบบแมวน้ำนะคะ ก็จะมี2สีนะคะนี่ ปลาวาฬนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาหมึกอยู่ด้านบนนะคะ สับปะรดใส่แว่นนะ แม่ไก่สองสีนะคะ หัวม้ายูนิคอร์นค่ะ นี่จะเป็นแบบสาสีเหลืองนะคะ นุ่ม slow มากนะคะ ก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบน้ำเต้าแบบนี้นะคะ โรคิตตี้นะ ไอติมชินนามอนนะคะ แกะอัลปาก้าค่ะ แก้วนะคะ กาแฟ LQL สีใสรุ้งค่ะ ข้าวโพดปิ้งนะคะ โดนัทวัวค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 25 บาท มีแบบประมาณนี้เลยนะคะ มีแพ็กเกจทุกชิ้นนะ สนใจลายไหนแบบไหนแคปภาพได้เลยนะคะ 25 บาทค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะก็จะเป็นแบบสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ไลน์ให้เลือกนะคะ ใครไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook เราจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามดูรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG y.squishy ค่ะ นี่นะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นเป็นนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ